เรียกได้ว่าได้รับความสนใจอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะสำหรับคอร์สเปิดศาสตร์ซินแสโหงวเฮ้งคิ้วกับอาจารย์คฑาชินบัญชรโดยคุณกรภักดิ์จีระธีระธนาและคุณปีวันเพชรพิงค่ะผู้บริหารสถาบันความงาม Le Beauty แปดสิบแปด สถาบันความงามต้นฉบับศาสตร์โหงวเฮ้งความงามของเมืองไทยซึ่งครั้งนี้ค่ะถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้วเพื่อเปิดสอนศาสตร์ความรู้ด้านโหงวเฮ้งความงามแก่ช่างคิ้วทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศค่ะโดยคอร์สล่าสุดมีช่างสักคิ้วสนใจมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่าน รวมทั้ง สาม รุ่นค่ะ ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ ท่าน ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นห้องเมจิก สาม ชั้น สอง ค่ะ สำหรับบรรยากาศการเรียนการสอนในช่วงแรกค่ะ ได้รับเกียรติจากครูออนปียวันเพชรพิง ที่มาเผยศาสตร์ความรู้โหงวเฮ้งเพื่อความงาม เริ่มจากวิเคราะห์เดือนเกิด ปีเกิด ปีจร อายุจร ต่อด้วยเจาะสี่ศาสตร์ตัวเลขวิเคราะห์แผนที่ชีวิตค่ะ และการออกแบบคิ้วองศาโหงวเฮ้งตามลำดับนั่นเองค่ะ จากนั้นอาจารย์คฑาชินบัญชรได้ถ่ายทอดความรู้ด้านโหงวเฮ้งใบหน้า ห้าเนินขุนเขาค่ะ อาทิ สิบสอง วังชีวิตบนใบหน้า ศาสตร์ปีเกิดเดือนเกิดอายุจร ปีจรค่ะ คิ้วโหงวเฮ้ง คิ้วเปลี่ยนชีวิต มหัศจรรย์ คิ้วโหงวเฮ้งใบหน้านั่นเองค่ะ ทั้งนี้สถาบัน Le Beauty แปดสิบแปด ค่ะ จะมีการจัดการแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้อีกด้วยค่ะ
สำหรับงานวันนี้นะคะก็เป็นงานเปิดศาสตร์ซินแสโหงวเฮ้งคิ้วค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นรุ่นที่สามแล้วนะคะ เราก็จัดติดติดกันมาเลยค่ะสามรุ่นก็รวมกว่าเกือบห้าร้อยคนค่ะอาจารย์ ก็สำหรับงานวันนี้ก็จะเป็นการจัดเกี่ยวกับในเรื่องของโหงวเฮ้งแต่ว่าเจาะเฉพาะจุดในเรื่องของช่างคิ้วค่ะ
ก็ต้องบอกว่านะคะต้นกำเนิดนะคะที่มาเป็นวิชาคิ้วโหงวเฮ้งนะคะก็คือท่านอาจารย์คฑาชินบัญชรนะคะตัวอาจารย์ออนเองได้รับนะคะการถ่ายทอดจากอาจารย์คฑาชินบัญชรมาสิบกว่าปีค่ะแล้วนะคะเป็นศาสตร์โหงวเฮ้งเพื่อความงามที่สามารถเอามาปรับแล้วก็นะคะเสริมให้กับลูกค้านะคะให้สวยนะคะในแบบที่เป็นโหงวเฮ้งจริงๆได้ค่ะก็ได้อาจารย์คฑานะได้ได้รับความเมตตาจากอาจารย์คฑาเป็นอาจารย์ที่ปรึกษานะคะต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจที่เห็นอาจารย์ออนแล้วก็หลายๆท่าน จากที่เป็นลูกศิษย์ก็ขึ้นมาเป็นอาจารย์ จากผู้ที่มาฟังบรรยายตอนนี้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันหมดแล้ว แล้วก็ได้เป็นปรมาจารย์กันไปแล้ว หลายท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสักคิ้ว การสไลด์คิ้ว บางท่านเนี่ยก็เรียนต่อยอดไปถึงเรื่องของโหงวเฮ้ง แล้วก็สามารถนำไปใช้ในการเพิ่มความงามตามศาสตร์โหงวเฮ้ง นั่นหมายความว่าเราใช้วิชาโหงวเฮ้งนั้นเนี่ยมาปรับเปลี่ยนรูปแบบโดยใช้นวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งอาจารย์เองถนัดในศาสตร์โหงวเฮ้ง อาจารย์ออน ครูไอนะครับ ครูเกต ถนัดในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ เราก็นำเอา นวัตกรรมใหม่ๆกับศาสตร์เนี่ยมารวมกัน แล้วก็มาสร้างสรรค์ ให้ผู้ที่มารับคำบรรยาย มาฟังคำบรรยายรวมไปถึงผู้ที่มา รับบริการนะครับ
รับบริการ
ประสบความสำเร็จได้ ก็เป็นเรื่องของ โหงวเฮ้งเบื้องต้น แล้วก็เจาะลึกลงไปถึงเรื่องของคิ้วตา จมูก ปาก ก็ต้องรวมหมด เพราะว่าจะสอนแต่คิ้วอย่างเดียวเนี่ย ก็ไม่พอ เพราะโง่แปลว่าห้า โหงวเฮ้งก็ต้องแปลว่าทั้ง ห้าอวัยวะ แล้วก็ห้าเนิน
ค่ะ นอก นอกเหนือจากในเรื่องของตัวศาสตร์ของโหงวเฮ้งแล้วอะค่ะ อย่างวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเนี้ยค่ะ เราจะมีในเรื่องของเทคนิคนวัตกรรม ซึ่งมี สิบสอง มาสเตอร์ ชื่อดังนะคะอาจารย์ เดี๋ยวให้อาจารย์เกต
ค่ะเอ่อสำหรับตัวอาจารย์เองนะคะ เราเป็นสถาบันซึ่งวันนี้เราทำความร่วมมือกับ เอ่อ Le Beauty นะคะ ซึ่ง เอ่อเราพยายามดึงเรื่องของช่างสักคิ้วทั้งหมดเนี่ยเข้ามารวมกลุ่มกันนะคะ เมื่อมันเป็นกลุ่มก้อนใหญ่เนี่ยเราก็จะมี เอ่อการจัดใน part ต่างๆไปอีกเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ก็จะเป็นเรื่องของ part ของงาน conference ซึ่งจัด เอ่อขึ้นที่เมืองไทยและเป็นวันที่ใหญ่ที่ เอ่อ เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ที่จัดขึ้นในภาคพื้นเอเชียนะคะ คนเข้าร่วมงานประมาณ หกร้อย ท่านนะคะ ซึ่งเป็นการนำ master จากยุโรปนะคะเข้ามา เอ่อ เป็นการโชว์เทคนิคต่างๆ เป็นการรวบรวมเทคนิคจากทั่วโลกนะคะ เข้ามาให้พวกเราเนี่ย ได้ เอ่อ เรียนแล้วก็เรียนรู้กันแบบที่ หนึ่ง วัน แล้วก็รวบรวมให้มันกระชับง่ายสั้นและได้ใจความนะคะ เป็นการรวบรวมครั้งเดียวแล้วก็ครั้งแรกที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ค่ะ
คิ้วก็ถือว่าเป็นอวัยวะที่หนึ่งในห้าของใบหน้าและถือว่ามีความสำคัญที่สุด เพราะว่าโชคจากฟ้ารวมไปถึงการเงินโชคลาภต่างๆ ความมีความสุขต่างๆ ความมั่งคั่งร่ำรวย จะลงมาสู่เนินจมูก ซึ่งก็คือตัวเราเองมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่คิ้ว เพราะฉะนั้นคิ้วที่ดีต้องเป็นมงกุฎของหน้า ไม่ใช่เป็นกำแพงหนาแบบกำแพงเมืองจีน มาเรียนกับอาจารย์เกต แล้วมาเรียนกับอาจารย์ออน จะได้รู้ว่าความสำคัญของคิ้วจะต้องยกอย่างไร และจะต้องมีรูปแบบแบบไหนครับ
แล้วก็อีกงานหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นงานที่เราตั้งใจแล้วก็เป็นงานใหญ่อีกหนึ่งงานสำหรับปีหน้านะคะ ก็คือวันที่ หก มิถุนายนค่ะอาจารย์
ครับ
สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ก็เราได้ซื้อลิขสิทธิ์ Woodlop นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวในเรื่องของ Woodlop อ่า ให้พี่ออนเป็นคนให้ข้อมูลค่ะ
ก็นะคะต้องบอกว่า Woodlop ก็คือการแข่งสักคิ้วในระดับโลก ซึ่งตอนนี้นะคะทั่วโลกเนี่ยจะมีสมาชิกนะคะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าประเทศ ลักษณะของการแข่งก็คือจะคัดนะคะคนการแข่งคนจริงนะคะไม่ว่าจะเป็นการแข่งสักคิ้วสักตาสักปาก ได้แชมป์นะคะอันดับหนึ่งนะคะในแต่ละประเทศ ก็นะคะจะมีเวทีใหญ่ก็คือที่ประเทศตุรกีค่ะหมายความว่านะคะหลังจากที่ได้อันดับหนึ่งจากนะคะสี่สิบ กว่าประเทศ ก็จะไปแข่งสักคิ้วกันที่นะคะตุรกีเพื่อหาแชมป์โลก ต้องบอกว่าเป็นสนามการแข่งขันการสักคิ้วคนจริงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์นะคะที่ต้องบอกว่าณตอนนี้มาอยู่ที่เมืองไทยแล้ว แล้วก็การจัดงานจะเกิดขึ้นนะคะ วันที่ หก เดือน หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็นะจะเป็นงานแข่งที่ยิ่งใหญ่ในระดับประเทศแล้วก็นะคะส่งนะคะช่างไทยไปอวดฝีมือนะคะ ไปคว้าแชมป์ไปลุ้นแชมป์ในระดับโลกค่ะนะคะ ก็เป็นงานที่อีกหนึ่งงานที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยของปีหน้าค่ะ
ค่ะ ก็หลักๆตอนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะดูข้อมูลแล้วก็เข้าไป เอ่อ ดูรายละเอียดได้ที่เพจ Le Beauty แปดแปด ค่ะ
ก็เชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับ ช่างและก็ผู้เชี่ยวชาญในการสักคิ้วของประเทศไทยสู่สากลด้วยครับ